ที่แก่งกระจานเขามีคาเฟ่ที่มีเครื่องบินยักษ์ด้วยนะคะ อันนี้ที่เราขับผ่านไปตอนแรกเราก็มองเอ๊ะร้านอะไรเอ่ยกำลังจะผ่านแล้วแหละ แต่ว่าที่นี่เห็นว่าเออมีเครื่องบินก็เลยเข้าไปดูนิดนึงค่ะ ก็เป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็ภายในร้านเขาอะค่ะ จริงๆแล้วเหมือนแบบโกดังเก็บรถสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีแบบของแบบสมัยเก่าอะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นเครื่องเครื่องบินลำใหญ่นะคะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ จุดนี้น่ามาถ่ายรูปค่ะ แล้วก็จะมีข้างในจะมีเป็นหุ่นยนต์ Transformer ค่ะสำหรับใครที่ชอบพวกหุ่นยนต์ Transformer นะคะ แล้วก็ของตกแต่งที่มันว้าวๆนะคะ อีกมากมายเลยค่ะ ที่เนี่ยเขามีของสะสมให้เราอะเดินชมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อ้อนก็เลยพาเดินเข้ามาภายในร้านของเขาแล้วนะคะ ร้านเขาก็จะฟ้างมากเลยนะคะ อันนี้เป็นภายในค่ะ ที่อ้อนบอกว่ามีของสะสมแปลกๆเยอะเลยนะคะ ก็เดินดูเพลินเลยละค่ะ นี่ค่ะที่บอกว่าเป็นหุ่นยนต์ Transformer นะคะ อันนี้เขาทำมาเหมือนเลยนะคะ เดินดูเพลินเลยค่ะที่เนี่ยนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปเขาเยอะนะคะ ที่นั่งก็จะมีเป็นที่นั่งโซนด้านในนะคะ คาเฟ่เขาก็จะมีเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีเป็นอาอาหารเมนูอาหารด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเมนูไอติมด้วยค่ะที่เนี่ยค่ะ ที่นี่แก่งกระจานนะคะ อันนี้อ้อนพาเดินดูบริเวณด้านนอกนะคะ ที่บอกว่ามีเป็น Transformer ค่ะ แล้วก็มีเป็นเครื่องบินจำลองนะคะลำใหญ่มากเลยค่ะ คือเดินเข้าไปถ่ายรูปอะสวยดีนะคะ อันนี้ด้านหน้าเลยนะคะ แปลกแล้วก็สวยนะคะ ถ้าใครมาแก่งกระจานนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านแนะนำเลยนะคะ ส่วนภายในด้านในนะคะเขาก็จะมีเป็นที่พักให้ด้วยนะคะ อันนี้คือบริเวณด้านนอกค่ะ สามารถเดินชมถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็ของแปลกๆก็เยอะเลยค่ะ อันนี้คือไม่เห็นที่ไหนเหมือนกันนะคะ คือที่เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดินเข้าไปด้านในสุดได้เลยค่ะ บรรยากาศเขาก็ดีนะคะ เพราะว่าจะอยู่ติดกับเขาเลยอะค่ะ ช่วงเย็นๆก็อากาศดีค่ะ นี่ค่ะ จุดด้านหน้านะคะ ที่เราบอกว่าเอ๊ะผ่านมาแวบๆเห็นเครื่องบินลำใหญ่ต้องแวะเลยนะคะ เครื่องบินนะคะเขาก็เหมือนนะคะ คือเหมือนเลยค่ะจำลองมาเหมือนเหมือนเลย แล้วก็เข้าไปดูด้านใน อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกมันถ่ายรูปมาสวยดีค่ะ แล้วก็สาวก Transformer นะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านนอกเขาก็จะมีเป็นหุ่นยนต์ Transformer ค่ะ หลายตัวเลย นี่ค่ะ คือสวยนะคะ แล้วก็แปลกตาดี คือเดินชมได้เพลินเลยค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปสั่งกาแฟด้านในนะคะ แล้วก็ออกมาเดินชมถ่ายรูปด้านนอกได้เลยค่ะ เป็นรถโบราณเก่าๆที่ว่าไม่เคยเห็นที่ไหนอีกเหมือนกันค่ะ ใครชอบของโบราณสะสมของเก่านะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ อีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะเหมือนเลยนะคะ Transformer เนี่ย คือเราไปถ่ายรูปมาและสวยดี